โอเคครับผมวันนี้เราคุณสวัสดีคนนะครับผมทุกท่านทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง TheBrightch นะครับผมวันนี้เราจะมาดูเพื่อนตีกันนะครับผมเพื่อนมาตีกันเองนะครับผม <laughs> เพื่อนมาตีกันเองนะ เพื่อนมาตีกันเองนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบตลกใช้ได้นะครับผมเป็นก็ตีกันเองอ่ะ เข้ามาข้างหลังครับผมเหมือนจะทำอะไรบางอย่าง ปาดอกเราหรือไม่ไม่โดนครับผมแต่เคลียร์ creep นะครับผม แต่ก็มาสู้กันนะครับผมโอ้โหคุณไรแม่ง speed โคตรได้เปรียบโอ้โหช็อตนี้เอาไงดีครับผมโอ้โหคุณดีก็ <coughs> เนี่ยมังกรเล็กนะครับผม จะไปกันนะครับผม มากันนะครับผมเอาแล้วครับผมต่อสู้กันอย่างเมามันครับผมโอ้โหสเตปโปลิติโนใครจะแน่กว่ากันนะครับผมตอนนี้เดชาเอ้ยไม่ใช่เดตอนนี้เสียเปรียบเลยครับผม โฟลิติโนปาดอกโดนครับผมแต่ไม่ปาแต่ไม่ลำนะครับผมเพราะลำในป้อมยังไงก็ต้องตายครับผมคือโดนฟอเรนติโนปากลับนะครับผม โอ้ขนาดผมเล่นฟอเรนติโนไม่รู้นะเนี่ย ผมเล่นฟอเรนติโนกากครับผมพูดง่ายๆ ปากันนะครับผมแข่งปาดอกกันนะครับผมดอกใครเป็นดอกใครกันแน่ครับผม คุณเดเสียเปรียบนะครับผม กินใจปลาคีบดีกว่านะครับผม แม่ คุณเดดีใจได้จริงครับผม เข้าป่าเข้าป่าหรือไม่เข้าป่าหรือไม่โดนรับครับผมเรียบร้อยครับผมจะตายหรือไม่จะตายหรือไม่หรือจะเป็นคนใครที่โดน first blood เรียบร้อยครับผม คุณเดย์ได้ first blood ไปนะครับผมในเกมแรก โอ้โหสุดยอดมากครับผม จริงจริงจริง แต่จะบอกไปบอกเลยเนี่ย เจาะล่างครับผมเจาะล่างครับผม ตีเจาะล่างนะ flicker flicker โยกครับผม ลำกลับครับผมแต่ตอนนี้ใครจะได้เปรียบนะครับผมได้ slow มาพอดีโฟเรติโนปากลับปลาสวยไอเดเสียไอเดเสียเปรียบเลยครับผมแต่เรียบร้อยครับผม ตายไปของเดรนครับผม ตอนนี้เตอร์เงินกับมันไอยังไม่นำดีนะครับผม เงินดียังนำนะ เกยกันได้ด้วย แตกครับผมแตกสองทางแล้วนะ แตกทางเดียวครับผมตอนนี้เลนกลางแตกครับผมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเดเสียเปรียบครับผมและเดถอยมาก่อนครับผมแต่เดฮิวตัวเองก่อนนะครับผม ตอนนี้เดเสีย flicker ยังไม่รู้ครับผม เดกลับบ้านครับผม แต่ป้อม ป้อมล่างของเดก็แตกเรียบร้อยนะครับผม ทุกคนฝ่ายเดกับฝ่าย เดกับอืมเดกับเตอร์นะครับผมมีโอกาสแบบพลิกเกมได้นะครับผม แล้วแต่ความเหลี่ยมแต่ละคนนะครับผม ความเงียบแต่ละคนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษ แล้วแต่ความเร็วของทุกคนเนี่ยครับผมว่าจะไปแอบจากป้อมยังไงเนี่ยผม ขนาดผมเอานาคอไปแอบจากป้อมเลยไปก็แอบจากป้อมได้นะครับผมแต่มันไม่เนียนเท่าไหร่ครับผมมันโดนเห็นง่าย <coughs> ตอนนี้ใส่เดียวกันนะครับผมใส่เดียวกันโอ้โหตูได้ตูรู้สึกว่าตูจะได้เปรียบครับผม เดหลีครับผม เดกลับไปที่ป้อมแล้วไปเอาเลือดนะครับผมแล้วก็ฮิวเลือดตัวเองหรือเปล่าเปล่า flicker ดีกว่ากูลืม นี่ไงส่งส่งคอนฟุตเตอร์ไปนะครับผม ใช่ป่าวะคอนฟุตเตอร์นั่นแหละ <coughs> ตอนนี้ครับผม เดเคลียร์ creep นะครับผมโอ้โหอย่างเท่ครับผม ได้ออกคลิปนี่ก็ดีโอ้มาแล้วครับผมของเทคของเดครับผมดาบไอเดไอติมแดงครับผม กินทีได้สดชื่นเลยนะผม กินทีได้กินกับพระอินทร์เลยนะผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ ตอนนี้ มหาเทพ ดอกอยู่ไหนนี่ครับผมก็ ฟาร์มครับผม แต่ เอ็กซ์ พี นี่ ฝั่งมหาเทพรับดอกดอกอยู่ไหนก็นำเดนะครับผม อ้าวตอนนี้เดนำแล้วนะครับผม เอ็กซ์ พี เดนำแล้วนะ เงินก็นำแล้วด้วยครับผม ตอนนี้เดได้เปรียบกว่านะครับผมตอนนี้สู้กันอย่างเมามันปลาดอกว่าวก็หนีกันสิครับโมรอเลยครับ กำลังกันครับผม แล้วรู้สึกว่าคีบบนเข้านะครับผม เฮ้ยความเร็วแต่ละคนตอนนี้คีเข้าคีกลางนะครับผม ส่วน เดก็กลับบ้านเฮ้ยเดไม่กลับบ้านด้วยโอ้โหแม่งโคตรห้าว <coughs> โคตรห้าวเขาช็อตนี้โคตรห้าว กลับบ้านหรือเปล่ากลับบ้านหรือเปล่า เดไปที่เลนกลางครับผมไปทำไมครับผมแอบกลับบ้านเหรอเลือดครับผม หรือไปเอาฟ้านั่นไง รถกูดาครับผม มาเกียร์คีปเอาเลือดตัวเอาเลือดนะครับผมแต่รู้สึกว่ามหาเทพดอกอยู่ไหนเขาไปเอามังกรนะครับผม <coughs> คนนี้เขาฉลาดกันนะเนี่ย <coughs> แต่เงินเดนำโด่งครับผมนำตั้งสองพันสองพันเลยนะครับผม ไม่โด่งหรอกครับก็ก็ใกล้แล้วครับผมนำนับไม่นำไม่เท่าไหร่นะครับผม ห้าพันนี่แบบ เลิกเล่นเถอะครับแพ้อยู่แล้วเงินนำเงินนำตั้งห้าพัน <coughs> เงินนำหมื่นนี้ก็ไม่ไหวนะครับผม แต่คีบกลางเฮ้ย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 คีบ ดึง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 ดือดือดึงดึงดึงดือดึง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  คีบเข้าครับผมแดมแต่แดแดแดมแดมโอ้ยเข้าทันครับผมโอ้โชคดีไปนะครับผม อ่าตอนนี้มีคนมีสองดาบแดงกันทั้งคู่เลยนะครับผม ชิ้นสุดท้ายที่เดย์ออกนะครับผมคือตัดเลือดนะครับผม <coughs> เอามาตัดเลือดกันเลยนะ เดย์ไปต่อยป้อมล่างนี่แบบ creep super creep ultimate เขาจะมานะครับผม ส่วนเดย์ก็ อยู่ในพุ่มครับผม อยากจะทำอะไรบางอย่างนะครับผมแต่ไม่แน่ใจ <coughs> แต่ฟลอเรนติโนฟาร์มอยู่นี่ครับผมของเตอร์นะ สองคนก็แบบ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมแต่เงินส่วนมากที่ได้เปรียบก็คือเงินของเดย์นะครับ ตอนนี้ปาดอกครับผมโอ้โหโอ้โหเปิดก่อนได้เปรียบครับผมเปิดก่อนได้เปรียบเรียบร้อยครับผมโอ้โห จบได้เลยครับเนี่ยโอ้โหสุดจริงๆครับผมฟลอเรนติโนคนนี้ต่อให้เป็นไบร์ทผมก็เหงื่อตกครับผม <coughs> ถ้าไม่เล่นระยะใกล้นะ เรียบร้อยครับผมจบได้หรือเปล่าไม่ได้ครับผม มาชนคีบคีบชนคีบครับผม <coughs> แต่เดย์ก็ไม่จบเหมือนกันนะครับผม super creep มาแล้วจ้า ตอนนี้ตัวอีกสิบเอ็ดวิเอสิบเอ็ดวิเกิดครับผมส่วนเดย์ก็ บนครับผมมาบนนะ เขากะจะเอาสามทางเลยใช่ไหมให้ ก็สเลเยอร์เกิดครับผม มาตีป้อมครับผมเกมนี้ไม่ได้วัดที่การคิวครับผมวัดที่ป้อม ตอนนี้ก็ต่างคนต่างเคลียร์กันนะครับผม รู้สึกว่ามหาเทพดอกอยู่ไหนก็ตอนนี้ดีโดนเปิด map ไปเรียบร้อยนะครับผม <coughs> แต่รู้สึกว่า มหาเทพดอกอยู่ไหนจะเปิดก่อนหรือเปล่าใครเปิดก่อนครับผมใครเปิดก่อนได้เปรียบครับผม แต่รู้สึกว่าก็อสเลเยอร์เกิดแล้วนะครับผม ถ้าตีคนเดียวน่าจะไม่ไหวครับผม เพราะว่าตีก็อสเลเยอร์มันตีแรงมากครับผม ต้องใช้ประมาณห้าคนรวมหมู่กระจก ลุสกรรมมันนะครับผม <coughs> ส่วนมหาเทพดอกอยู่ไหนก็เคลียร์ creep ตามภาษามนุษย์ครับผม เดปาดอกแต่ไม่โดนครับผมเอาไงดีครับผมโอ้โหเดนี้หนีออกมาก่อนครับผม ออกมาตั้งหลักก่อนตอนนี้เตอร์ออกมาเป็นก่อเกิดครับผม ตอนนี้สองคนเดขายหรือเปล่าเด เขาได้เปรียบนะนะเขามี ก่อเกิดโอ้โหโอ้โหโอ้โห โคตรแรงครับผมโอ้โห โคตรแรงครับผม ตบมือให้ครับผม จบแล้วครับผมน่าจะจบเลย ลาก่อยครับเจอกัน แม่งมาเป็นชุดเลยครับผมเดตีป้อมครับผม เราร่าร่ากันเลยครับผม ตัวพลังสามสาวเนี่ยครับผมตีป้อมผม จบได้เลยครับผมนี่จบได้แล้ว น่าจะไม่ไหวครับผม สามทางครับผมว่าแล้วลาก่อยครับผม ไหวหรือเปล่า ตอนนี้ เคลียร์ creep กันไปยาวๆครับผมเพราะว่า super creep มาแล้วนะ สามเรียบร้อยครับผมจบเกมครับผมฝ่ายที่แพ้คือเตอร์นะครับผมฝ่ายที่ชนะคือเดย์ครับผม มันหนึ่งหนึ่งกันเล่นเลย คลิปนี้จะไม่มีสาระอะไรเลยเหรอ เอานะคลิปเราก็ไม่มี คลิปเราไม่มีสาระ ชนะแน่นอนถ้าไม่มีกู ไม่ใช่ไม่ใช่ชนะไม่ชนะแน่นอนเพราะไม่มีค่า โดนเทลยิงฟรีอ่ะ เทลยิงฟรีก็ไม่ไหวนะ มาแล้วว้าว เกือบสู้ไม่ไหวเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้เขามาทุ่มเทลนะแต่ไม่ตายนะ damage เบาครับผมก็เลยทุ่มไม่ได้ ทุ่มไม่แรงเท่าไหร่ ตลอดไปนะเมื่อกี้นี้ เทลไปซะละ ไม่เห็น พวกแม่งเอ้ยไม่ได้เลยเลยเออไม่เกิด
โอ้ นี่ไงหวี
ยังไม่อัปติครับผมก็เลยสู้ไม่ได้ ถอย หลบ เข้ามาสิเข้ามาใกล้ๆ เกมนี้เสียเปรียบนะ เกือบตายเมื่อกี้นี้ ดีนะเทลรับ damage ให้ ไม่ตายแล้วนะ ก็ก่อนจะปั๊มแล้ว เงินเขานำเราอะ หลบฟิกโยก มันจะไม่แรงขนาดนี้ ต้องรอให้แรงกว่านี้ ว่าค่าซับด้วย โอ้ my god โอ้ไม่ไม่ได้ คือผมต้องยื้อให้ถึงท้ายเกมไม่ได้ แล้วรอของผมเต็ม แล้วก็จะแบบ full armor มาก แต่ damage ตอนที่ผมยิงเทลนี่แบบโคตรเบา หลบ
ปฏิบัติการ ตึงตึงตึง
ได้ไอ โอ้เขาออกรถก่อนด้วย เล่นยากนะเนี่ย สู้ยากนะ ของไม่เกิดก็อย่างนี้นะครับผม ทนไปนะอาเรนอะ ปุ๊บชุบ เออไปนะครับผม เออ คือมันโคตรแรงครับผม คือยอมรับมันแรงจริงกับเทวนะ แต่น่ากลัวมาก เราเรียนออกดาบสายฟ้าเนี่ยมันผิดยุคปะเนี่ย แล้วจะผิดยุคครับผม ยุคใหม่เขาเล่นกันอย่างนี้ อ้าโอ้โหไม่ได้ใช้อันติ ขอเงินหน่อยสิไม่มีเงินเล่น รู้สึกว่า วอลคาร์ด กลบ โอ้โหช็อตเมื่อกี้ทำได้ไงเนี่ย อะไรเริ่มเกิดอะไรเริ่มเกิดอะไรมีของแล้วทรงพลังครับผม ก็ก็ก็โอ้ยเย็ดเคฆ่าได้ด้วย ของโคตรที มา มารวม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  เออ สวย สวยสวยสวย งานนี้ผมไม่ต้องทำละ รอกดเกิดมาก่อน คอยสู้ เก็บแฮร์รี่ก่อน ไม่เพื่อจะ ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนี สวยอยู่นะช็อตเมื่อกี้สวยสวยสวยเก็บเทลก่อนแล้วค่อยมาล่าคนอื่น เทลฟิกเกอร์นะเทลเอเทลสปินเหรอ ทำไมฟิกเกอร์อ๋ออ๋อมันมีฟิกเกอร์ฟรี เทลอยู่คนเดียวตายแล้วเนี่ย ไม่ไหว ไอเทลมันอยู่รอดไม่ได้ ไอเทลมันอยู่โลกนี้ไม่ได้ กูตกใจหมด เพนกันเพนกันเพนกันเอาไปกันหมดเลยนี่หว่า เมื่อกี้ทำได้ไงไม่รู้นะครับผมผมผมทำตัวเองได้ไงไม่รู้ โอเคครับผมคลิปนี้เอาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม โอเคไซโยนาระครับผม